เนี่ยเรือเรือมาเรือมาแล้วต้องเก็บบรรยากาศ อันนี้คือ อ่าริมน้ำตลาดน้ำดอนหวายนะคะ ตลาดน้ำดอนหวายก็คือมีทุกอย่างผ่านมา มีทั้งเรือปลาสวายแล้วก็มะพร้าวลอยน้ำมาด้วยเมื่อกี้เนี่ย ผักตบ ผักตบลอยน้ำมาผักบุ้ง ผักบุ้ง ผักบุ้งมีทุกอย่างเลยอ่ะครบหมดทุกอย่างเลยอ่ะ แปลกไหม <laughs> ยกเว้นอะไรนะ
ทุกอย่างยกเว้นสติ
<laughs> ยกเว้นตอนนี้ กบตื่นเต้นไหมเห็นมะพร้าวลอยน้ำมาเมื่อกี้เนี่ย อ่า <laughs> ให้ความร่วมมือหน่อย นี่ปลาสวาย <laughs> ไหนตรงไหนโรงแรม ซีวิว โอ้มีร้านกาแฟด้วยฝั่งนั้นน่ะ
โรงแรม
อ่า ร้านกาแฟโรงแรม ก็คือบรรยากาศตอนเช้า ตอนเช้านี่อากาศดีมาก แล้วเดินมาเมื่อกี้กำลังตั้งร้านแม่ค้าเยอะมากของขายผักนะครับ คงโดนใจผอผออย่าเพิ่งหิ้วมะละกอนะคะ วันนี้มือมือมือสับมะละกอบอกว่าผัก เอาหิ้วมาแล้วเหรอ อ๋อ ไม่เพราะว่ามือมือสับมะละกอบอกว่าเที่ยวไปชะอำไม่สับนะคะ พี่ปาพี่ปาบอกว่าไม่สับนะคะมะละกอ <laughs> ก็นี่ไงรีบบอกรีบถามผอว่าซื้อยังผอบอกว่าจะซื้อแล้ว จะซื้อแล้วเมื่อกี้เนี่ยมือตำพร้อมบอก
โอ้ไม่กล้าซื้อเลย
<laughs>